ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักษนาดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพครรคเก้าวไกลครับที่วันนี้บ้านเมืองเป็นทุรยศประชาชนเดือดร้อนอยู่ทุกหัวระแหงท่านนายกมนตรีท่านคงสงสัยครับว่าทําไมท่านถึงเป็นที่น่ารังเกียจขนาดนี้ขนาดนักเรียนนักศึกษาอายุ 14- ถึง22ปียังพาเลตกันมาร่วมชุมนุมขับไล่ท่านอยู่ทั่วประเทศนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ครับเขารู้เรื่องครับ แล้วเขาเกิดทันด้วยนะครับเขารู้เรื่องการชุมนุมของคนรุ่นก่อนที่ผูกผ้าลายธงชาติออกไปเป่านกหวีดพ่อบางคนพ่อแม่พาพวกเขาไปชุมนุมด้วยและรูปใน Facebook ก็เตือนใจเขาอยู่ทุกปีการชุมนุมในครั้งนั้นครับเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่านำมาซึ่งการก่อกระบททำรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนั้นครับพ่อแม่บอกกับเขาว่า ลุงตู่เข้ามากอบกู้ประเทศลุงตู่เข้ามาปฏิรูปประเทศในวัยนั้นเขาไม่รู้หรอกครับว่าปฏิรูปประเทศเนี่ยความหมายมันเป็นอย่างไรอย่างละเอียดแต่เขาก็คาดหวังครับว่าประเทศนี้จะพัฒนาขึ้นจะมีอนาคตที่ดีให้กับพวกเขานักเรียนนักศึกษาในวนัยนี้ในวันนี้พวกเขาต้องเติบโตขึ้นมากับการยัดเยียด ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาเขาต้องทนฟังเพลงคืนความสุขทนฟังเนื้อเพลงเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานซ้ำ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 รายการคืนความสุขที่ขโมยเวลาการดูการ์ตูนของเขาไปทุกๆสัปดาห์เขาร้องไห้ผิดหวังแต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการปิดทีวีและนั่น ทำให้เขาได้เรียนรู้และซึมซับแหล่งบันเทิงและความรู้ต่างๆผ่านโลกลอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียแทนพวกเขายังต้องเติบโตมากับระบบการศึกษาที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาตามไปยัดเยียดให้กับพวกเขาถึงโรงเรียนต้องเรียนวิชาสุขศึกษาที่สอนให้พวกเขาเหยียดคนที่มีเพศวิถีต่างจากเพศกำเนิดถูกภาคทันเหมือนกับคนมีความผิด เป็นตัวประหลาดที่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมต้องเจอกับหนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องของเกี้ยวใจแตกที่ตีตาโทษไปที่ทุกอย่างโทษทุกอย่างไปที่ผู้หญิงเคลิบกับลุกที่สอนประวัติศาสตร์ด้านเดียวให้เขาเหยียดชนชาติอื่นและวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีเนื้อหาอวยพลเอกประยุทธ์จันโอชาจนพวกเขาแทบจะอาเจียนออกมาทุกวันยิ่งยัดเยียด พวกเขาก็ยิ่งค้นหาความรู้ด้วยตัวเองครับท่านประธานจนพวกเขารู้หมดแล้วครับว่ารัฐประหารปี57เป็นยังไงปี4ี่เเป็นยังไงพฤษภาธมินส5หเป็นยังไง6ตุลา19เป็นยังไง14ตุลา16เป็นยังไงเขาอ่านหนังสือของอาจารย์ธงชัยวินิจกูลผมไม่แปลกใจครับที่พวกเขารู้เท่าทันและไม่ตกเป็นเหยื่อถังล้มเจ้ากรมมรอ2020ที่มั่วยงไปถึงเน็ตฟลิก เพราะพวกเขารู้จักกับผังล้มเจ้าลวงโลกเมื่อสิบปีก่อนที่ไปสารภาพกางสารว่ามั่วมโนขึ้นมาเองนอกจากการเรียนที่ยัดเยียดพวกเขาแล้วระบบการศึกษาของพลเอกประยุทธ์จันโอชายังใช้อำนาจนิยมกดขี่พวกเขาในโรงเรียนอีกจนวันนี้ฝีมันแตกแล้วครับ,บาท่านประธานทั้งการก้อนผมตัดผมแหวง่งลงโทษด,ด้วยการทารุณกรรมต่างๆพูดเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตีตาประจาน ทั้งทั้งที่โลกเปลี่ยนไปแล้วแต่คุณครูบางท่านกลับอธิบายพวกเขาว่าทำไมสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็ผ่านมาได้ต้องให้เขายอมรับชะตากรรมที่สวนกับโลกใบนี้เหลอฮะท่านประธานบางโรงเรียนยังมีการบังคับให้เขาหมอบกราบเคารพครูบนลานซีเมนร้อนๆคิดเหรอฮะว่า,ว,าวิธีการกดให้เขายอมซีโรล,ล่าบแบบนี้จะทำให้เขารัก ให้เขาศรัทธาครูของเขานี่มันยุคสมัยไหนกันแล้วครับพอนักเรียนออกมาใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองด้วยการผูกโบขาวแบบที่ผมผูกอยู่เนี่ยชูกระดาษเปล่าชูสามนิ้วซึ่งเป็นการกระทาที่ชอบ้วยรัฐมนูนทั้งสิ้นต้รับท่านประธานครับขอท้วงครับเชิญครับเชิญเลยครับกราบ,บ,บ,บเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมสายันยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ชาววันตกรีธรรมราชพร์พักพลังประชารัฐเมื่อกี้สมาชิกกำลังอภิปรายว่าชูสามนิ้วครับผมว่าเป็นการอภิปรายแบบพวกวนซ้ำซากแล้วก็ใส่ร้ายรัฐบาลนะครับให้ธรรมทานตัวไมิใชยหน่อยครับก็ใส่ร้ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ก็อภิปรายเพื่อตามมาตหนึ่งร้อยห้าสิบองนะครับโดยดักแล้วก็ เป็นการสักถามรัฐบาลแล้วก็ให้คําแนะนำแต่อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตลอดมาก็เหมือนไม่ไว้วางใจแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นการชูขีนิ้วก็ไม่ได้ปิดอะไรครับเชิญต่อนักเรียนกับถูกคุณครูคุกคามด้วยความรุนแรงครับท่านประธานคาดโทษว่าจะไล่ออกกดคะแนนให้สอบตกตัดทุนการศึกษาและพยายามไล่ให้เด็กออกไปทํากิจกรรมนอกโรงเรียนเพื่อหมายให้ตํารวจดําเนินคดีและมันก็เกิดขึ้นจริงๆในวันนี้ที่ราชบุรีมีเด็กมัธยม ถูกแจ้งความดําเนินคดีในที่สุดเป็นจุดที่ตกต่ำที่สุดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาคุณครูเหล่านี้มักจะอ้างว่าโรงเรียนต้องมีความเป็นกลางแต่พอนักเรียนไปคุยรูปใน Facebook ดูครูที่เตือนเขาในวันนี้ในวันนั้นในปีห้าหกกับผูกผ้าลายธงชาติห้อยนกหวีดไปบูชาการชัดดาวกรุงเทพแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาฐมนตรช่วยก็ออกไปเป่านกหวีดรัฐมนตรีศึกษานี่ตัวดีเลย ไปเป่าไล่คนกลางห้างไม่สนใจว่าคนอื่นจะเดือดร้อนทําไมกิจกรรมวันนั้นทําได้วันนี้สุภาพเรียบร้อยกว่าทําไม่ได้นี่คือคําถามที่อยู่ในใจเขาครับท่านประธานและเหตุสําคัญที่นักเรียนนักศึกษาต้องออกมาไล่พลเอกประยุทธ์และทนไม่ได้ต่อไปก็คือพวกเขาถูกพลเอกประยุทธ์จันโอชาหล,ลอกลวง เพราะบ้านเมืองที่เขาเห็นในวันนี้มันไม่เหมือนมันไม่ดีอย่างที่พวกเขาถูกบอกเมื่อ6ปีก่อนมีแต่การปฏิรูปจอมปลอมที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มอภิสิทธิชนซ้ําเติมความเหลื่อมล้ําทําให้โอกาสในอนาคตของพวกเขาดับสูญลงรัฐธรรมนูญ6กูนที่บิดเบี้ยวนาฬิกายืมเพื่อนไม่ผิดมผีผลสอบมีแต่กระดาษเปล่าสุดท้ายยืมใช้คงรูปขณะที่อดีตปลัดกระทรวงคมนาคมครับยืมรถใช้ผิดติดคุก ผลสอบโต๊ะจีนระดมทุนที่เขาสงสัยว่าบริษัทขาดทุนรับประโยชน์จากภาครัฐรับงานจากภาครัฐที่มาของเงินเป็นยังไงผลสอบกะกะตอ,ออกมาว่าไม่ใช่บริษัทต่างดาวไม่ผิดนายกบางทีก็สับสนครับท่านประธานนะบางทีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบางทีไม่เป็นนโยบายหาเสียงที่หลอกลวงค่าแรงขั้นต่ำ400-425ปริญญาตรี20,000จบอาชีวะ10,800ที่ไม่ใช่แค่ทำไม่ได้นะฮะแต่เขาไม่เห็นถึงความพยายามจะทำเลย และเขาต้องมายอมรับกับการขนแป้งไปต่างประเทศ3กิโลการสรรหาคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่บอกว่าสอนอชอเก่าเป็นไม่ได้แต่ขณะที่การสรรหาปปชอบอกว่าเป็นได้ต้องเจอกับการเมืองฟอนเฟซซึ่งพวกท่านรู้ดีกับระบบชนัะตัดหลังพอใครไม่ยอมทําตามเป็นไงฮะขุดคดีขึ้นมาขู่คดีฟุตซอลที่โคราชเป็นยังไงฮะมีการบอกว่าฮะจะมีการปรับคมอมเดี๋ยวจะเจออัปเตอร์ช็อกกับท่านประธาน สุดท้ายช็อกจริงๆวันลุ่งขึ้นคดีภรรยาขึ้นมาเลยแต่พอยอมสยบทุกอย่างก็ถูกกลบไวเหมือนเดิมเด็กๆเขารู้ฮะต้องเจอกับสอวออที่พร้อมทำงานรับใช้พลเอกประยุทธ์อย่างซื่อสัตย์พอมาเจอโควิดกับการบังคับใช้พรลกอฉุกเฉินแบบอมตะนิรันดร์การที่รัฐบาลสามารถลิดลอนสิทธิเสรีภาพประชาชนยังไงก็ได้โดยไม่ต้องรับผิดพวกเขาต้องทนเห็นพ่อแม่ของเขาในวัยกลางคน ที่ควรจะมีชีวิตอย่างมั่นมั่นคงทุกยากคัะหลายครอบครัวพ่อแม่ตกงานค้าขายขาดทุนต้องเจอกับพ่อท้าพ่อแม่เขาแอบร้องไห้เครียดกับปัญหาหนี้สินรายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังพ่อแม่หลายคนจำใจต้องให้ลูกหยุดเรียนทั้งทั้งที่เคยตั้งใจว่าอยากจะส่งให้ลูกเรียนสูงที่สุดเท่าที่เขาอยากเรียนนี่คัะ คือความทุกข์จริงๆที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นนักเรียนนักศาาึกษาคาดหวังว่านายกของเขาที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะใช้งบประมาณในการแก้ปัญหาปากท้องพยุงการช่างงานช่วยเหลือพ่อแม่พวกเขาแต่สิ่งที่เขาเห็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาทําอะไรเอาเงินกู้เอาเงินภาษีของพวกเขาไปซื้ออาวุธเรือดำน้ำําเครื่องบินว i P ยานเกาะล้อยางสไตรเกอร์ส่งทหารไปฝึกฮาวายแล้วก็ติดโควิดกลับมา ไม่เคยสำเนียกถอดบทเรียนในกรณีสนามมวยลุมพินีเลยปฏิรูปกองทัพปากบอกว่าจะทําให้เสร็จภายใน90วันหลังจากเหตุการณ์ยิงโคราาสะเทือนขวัญประชาชนทั่วประเทศสุดท้ายก็เป็นเพียงําโกหกหลอกลวงไม่สมชายชาติทหารแถมยังมั่นหน้ากลับกล้ามาด่าประชาชนว่าชังชาติให้มันเจ็บช้าน้ําใจกันอีกในขณะที่พวกเขามองไปรอบตัวกับการใช้งบประมาณอย่างนี้รถเมที่เขาขึ้นอยู่ทุกวัน ยังเก่าอนาถามาตั้งแต่พฤษภาธมินปีสาห้าต่างจังหวัดลดรอบเมืองที่หวานเย็นทุกวันนี้ก็หวานอมขมกืนเหมือนเดิมงบอาหารกลางวันก็ยังอยู่ที่20บาทต่อหัวต่อวันตั้งแต่ปี2 5 5 6และปี2,020นี่ิแสบที่สุดเขาคาดหวังว่าจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงแต่กลับได้ยันเกาะล้อยางกับเครื่องบินว i p มาเป็นของตอบใจ และยังต้องรอไปเรื่อยๆนจนกว่าถนนลูกลังจะหมดไปจากประเทศนี้อย่างนี้เขาเรียกร้องบ้างได้ไหมฮะอยากได้เรือดำน้ำําทาคลองแสนแสบให้สะอาดก่อนสิเขาเรียกร้องได้ไหมพอนักเรียนนึกษาออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาคืนอนาคตที่ป้นพวกเขาไปคืนนิติรัฐให้กับประเทศพลเอกประยุทธ์ทํำยังไงฮะตำเจ้าหน้าที่ตำรวจกับใช้มาตราหนึ่งยัดข้อหาพวกเขาแบบรัวรัว ไม่ต้องอ้างว่าทําตามกฎหมายนะครับเพราะถ้าเมื่อย้อนไปเมื่อปีห้าห้าเจ็ดนักศึกษาที่ผูกผ้าลายธงชาติเป่านกหวีดไม่เคยถูกยัดข้อหาหนึ่งหนึ่งแบบกระจัดกระจายอย่างนี้ยิ่งล่าสุดกรณีของทนายอานน์กับคุณไม้พานุพงศ์ยิ่งชัดเจนวันที่สามจับเขาไปขังวันที่เจํดตรวจไปขอให้ปล่อยตัวโดยอ้างว่าสอบพอแล้วผมถามฮะวันที่สี่ถึง7เป็นวันหยุดราชการและเป็นวันหยุดยาวสอบอะไรสอบใคร ไม่ได้สอบอะไรเลยแสดงว่าสอบพอมาตั้งแต่แรกแล้วแต่อยากจะจับเขาขังอย่างนั้นแหละอยากจะสร้างเงื่อนไขให้เขาลุงลังอย่างนั้นแหละพอนักเรียนเขากล้าหาญที่จะพูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในสังคมที่เป็นฝุ่นใต้พรมอย่างก,กรณีของอาชีพขายบริการเซ็กเวิร์กเกอร์ก็ปรากฏว่ามีขบวนการในโอที่น่าจะเป็นผู้ใหญ่หัวหงอกแล้วนะไปใส่ร้ายพวกเขาว่าอยากจะเป็นโสเภณีอยากจะขายบริการทางเพศจนผมงงฮะวันนี้ตกลงเด็กหรือผู้ใหญ่ ใครกันแน่ที่มีวุฒิภาวะในการถกเถียงมากกว่ากันเราจะเอาสังคมแบบนี้เหรอครับที่ไปตรวจย่านสถานบริการแล้วบอกไม่พบการค้าประเวณีเลยไม่พบสลากการไม่พบสลากขายเกินราคาไม่พบรถเมย์ควันดำไม่พบบ่อนการพนันเลยแต่อยู่ดีก็มีการยิงตุ้มตามกันที่พระรามสามแถมยังมีการใส่ร้ายว่าเขาไปปั่นแท็บจากนอกประเทศเด็กเขาก็ขำจนแทบจะฟันหลุดว่าผู้ใหญ่ที่ไปกล่าวหาเขาไม่รู้จัก VPN หรือไงฮะ ทำไมล้าหลังกาลมังขึ้นสนิมแบบนี้ประเทศในวันนี้แทบไม่เหลืออนาคตให้กับพวกเขาให้เขาให้เขาได้ฝันอีกแล้วแม้แต่คำพูดสวยหรูก็ยังไม่มีรุ่นผมฮะตอนเรียนมหาวิทยาลัยในปี2538ผมยังมีคำว่าเสือตัวที่5ผมมีคำว่านิกส์ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ให้ผมได้ฝัน ในปี2545ยังมีคาว่า Detroit ์แห่งเอเชียศูนย์กลางยานยนต์ของทวีปให้ผมได้คาดหวังหลังวิกฤตต้มยำกุ้งปี40ยังมี SME ตีแตกแต่วันนี้ตีแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วจนมาถึงยุคนี้ปี59มีคำว่า Start-up มาลวงลวงสุดท้ายวันนี้ประเทศไทยยังไม่มีสตาร์ทอัใดที่ประสบความสำเร็จเป็นยูนิคอนมีมูลค่าธุรกิจเกิน1,000ล้านเหรียญเลย ในขณะที่ประเทศอื่นๆในอาเซียนเขามีกันหมดแล้วแฟลกิลโลกาของอินโดนีเซียกกรบของมาเลเซียฟิลิปปินสิงคโปร์เวียดนามมีหมดส่วนประเทศไทยธุรกิจยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นจะวนเวียนอยู่กับสิงสาลาสัตว์ทั้งสิ้นสิงตอเอยเสือดาวเอยไก่เอยช้างเออยนี่มันสะท้อนว่าอะไรฮะมันสะท้อนว่าระบบอภิสิทธิชนมันเกาะกินประเทศนี้หมดแล้วเครือข่ายอุป,ปถัมภ์เท่านั้นที่จะทําให้คนรวยได้และมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่บริษัทเล็กๆจะลืมตาอ้าปากคนที่มีไอเดียคนที่มีความฝันจะประสบความสำเร็จในประเทศนี้ได้และประเทศนี้กำลังจะแข่งกับใครไม่ได้ร่วมมือกับใครใครใครเขาก็ไม่อยากจะร่วมมือนี่คือขีดความสามารถของประเทศที่ลดต่ำลงไปเรื่อยๆและทำอนาคตของพวกเขาดับสูญลงทำไมเขาต้องทนกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีทั้งๆท,ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ชื่อปีดีทนนายกรัฐมนตรีคนนี้ได้แค่20วัน ทำไมฮะทำไมวันนี้พวกเขาในวัยย0สิปีต้องทนมองตาปริบๆให้กลุ่มอภิสิทธิชนสูบกินประเทศนี้ตามแผนยุทธศาสชาติไปอีก20ปีแล้วพวกเขาจะต้องกลายเป็นคนในวัยกลางคนอายุ4ี่แบบผมเนี่ยในอนาคตและอยู่แบบสิ้นหวังและต้องกลายเป็นคนแก่ที่ไม่มีเงินและตายจากโลกนี้ไปบนแผ่นดินที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่วันยังข้ามชั่วนาตาปี มันไม่ยุติธรรมสาหรับพวกเขาเลยนี่ฮะเขาถึงต้องออกมาทวงอนาคตของพวกเขาวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาผมขอ,อยัดแนะนําให้ยอมรับความจริงและออกจากมุมที่มืดบอดของเผด็จการไม่ใช่ว่าพอใครรายงานที่ไม่ชอบใจทั้งที่เป็นข้อเท็จจริงก็ฟังแบบขอไปทีอ้างว่าฟังแต่ไม่ใส่ใจสแสดงความกระฟัดกระฟียด จนคนรอบข้างสุดท้ายต้องรายงานแต่ข่าวอวยเอาเฉพาะข่าวดีมาบอกให้ฟังแล้วนายกก็สะกดจิตตัวเองซ้ำๆว่าฉันยังเป็นนายกสุดที่รักของประชาชนฉันบริหารเก่งบริหารดีฉันสมศักดิ์ศรีกับการเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของประเทศไทยวันนี้ถ้าท่านนายกไปเดินตลาดและยอมเปิดใจยอมรับความจริงบ้างท่านคือน,นายกรัฐมนตรีที่ขี้เหร่และน่ารังเกียจที่สุดของประเทศไทยแล้ว ที่ประชาชนเขาอยากจะยกใต้ดาปลาสีปลาไข่วันนี้ตามม็อบไปดูฮะเขามีรูปจําลองนายกให้ซ้อมปลาสีปลาไข่ทุกคนหวังว่าสักวันจะได้ปลาของจริงสักทีและในเร็ววันนี้ไม่ต้องถามเขาว่าจะปลาหรือไม่ถามดีกว่าว่าจะปลาเมื่อ,อไหร่ดีกว่าและเลิกด้วยนะฮะท่านนายกประยุทธ์ต้องเลิกคิดว่าการเป็นโจนกรกบฏในปีห้าเจได้เป็นฮีโร่เป็นบุญเป็นคุณกับประเทศนี้ ท่าที่ดูบ้านเมืองที่เป็นอยู่ในตอนนี้สารรูปทุกวันนี้ควรจะเรียกว่าเป็นทอรราชก่อกรรมทําเข็นเชื่อมากกว่าแล้วก็เลิกเชื่อฮะว่าการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาที่มีในวันนี้มีคนอยู่เบื้องหลังมีท่อน้ําเลี้ยงนี่คือความคิดที่เก่าที่สุดแล้วการชุมนุมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยกระจายไปทั่วประเทศแบบนี้ต่างกลุ่มต่างอิสระกันอย่างนี้ จะมีทอน้ําเลี้ยงได้ไงฮะพวกเขานะถ้าอุปมาเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเหมือนกับเขานอนหงายฮะแล้วยอมให้พลเอกประยุทธ์จันโอชากดให้จมอยู่ในน้ําคํามานานถึง6ปีเศษพวกผมก็บงการอะไรเขาไม่ได้ฮะทักอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไปก็เป็นเพียงแค่ลำไม้ไผ่เล็กๆที่พวกเขาใช้คาบหายใจอยู่ใต้น้ำคำที่พอจะหายใจได้บ้างแต่พอลำไม้ไผ่นั้นถูกดึงออกไป ใครจะยอมสำลักน้ำคำตายฮะเขาก็ต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาและเมื่อเขาได้มีโอกาสสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปแล้วต่อให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาคืนลำไม้ไผ่ลำนั้นให้เขาอีกกี่ลำเขาก็จะไม่ยอมกลับไปอยู่ในใต้น้ำคำอีกต่อไปอีกแล้วพลเอกประยุทธ์จันโอชาอีกข้อหนึ่งที่ผมต้องแนะนำก็คือต้องเลิกเสพติดมัวเมากับกลไกสามานต่อให้ยุบพักอีกอกี่ครั้ง ไล่คนที่คิดต่างออกนอกประเทศไปให้หมดเลยคิดเหรือครับว่าประชาชนในวันนี้เขาจะยอมให้ท่านกดขี่จะยอมให้ท่านที่คุกคามต่อไปท่านคิดว่าท่านจะปิดหูปิดตาประชาชนในโลกใบนี้ได้หรอฮะโลกใบนี้วันนี้มีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลมีเดียมีเว็บไซต์มีมาเก็ตเพลสอยู่เต็มไปหมดพลเอกประยุทธ์จันโอชาผมต้องเตือนจริงๆและแนะนำจากใจท่านต้องสำนึกตัวได้แล้ว ว่าตัวเองเป็นนายกมาเกือบเจ็ดปีมีอำนาจเผด็จการอย่างมาตรา44เป็นรัฐบาลที่ใช้พลกรฉุกเฉินครอบคุมทั่วประเทศนานที่สุดเป็นประวัติการมีสอวอ250และองค์กรที่เผด็จการตั้งขึ้นมาคอยทำงานรับใช้ให้อยู่เหนือกฎหมายมีบิดาแห่งการยกเว้นคอยอุ้มสมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ใช้งบประมาณไปมาหาศาลกว่า20บล้านล้านบาทซึ่งเงินก้อนนี้มาหาศาลขนาดไหนครับท่านประธานถ้าเอามาแจกคนไทยเลยนะฮะส7บเจ็ดล้านคนจะได้คนละสมแสนบาทถ้าให้คนไทยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามารถให้ถูกได้ถึงสมล้านสามแสนคนทําให้คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ถึงสามล้านกว่าคนนะครับท่านประธานส่งเด็กเรียนตั้งแต่ประถมจนถึง จบปริญญาตรีได้ถึงสิบล้านคนอำนาจขนาดนี้เครือข่ายองค์คาพยพกลไกสามานเต็มไปหมดขนาดนี้งบประมาณมาหาศาลขนาดนี้แต่กลับมีสติปัญญาทำประเทศได้ตกต่ำดำดิ่งทำให้คนไทยหมดอนาคตอย่างนี้ท่านหมดเครดิตแล้วผมอยากจะซื้อถังให้ท่านใส่มาทำงานจริงๆและอย่าคิดเลอะเทอะฮะวันนี้ไม่ยอมตอบนะครับ ว่าจะป้องกันการรัฐประหารยังไงผมต้องเตือนท่านว่าอย่าคิดเลอะเถอะลิอ่านที่จะไปสมคบคิดต่อการกบฏทํารัฐประททรปหารอีกนะเพราะท่านมีประสบการณ์มาก่อนนะมันหมดเวลาของคนเอกประยุทธ์แล้วครับอย่าดื้อฮะทําตัวไล่ไม่ไปลาดไม่ลงลอยเหลืองเหลๆงงๆอยู่อย่างนั้นมันหกปีแล้วนะคุณสิงมีชีวิตออกไปเถอะครับบ้านเมืองนี้จะได้เจริญกับเขาสัที ออกไปเถอะครับอย่าอยู่เป็นการลากิมีของแผ่นดินนี้อีกเลยออกไปเถอะครับทําไมฮะต้องอยู่เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองต่อไปหรือไงคุณโทษฮนะใช้คําที่มันรุนแรงไปน,นะครับขอบพระครับครับผมครับเตือนด้วยความหวังดีฮะครับออกไปเถอะครับให้ประเทศนี้มีฟ้าสีทองผ่องอัมพัยให้ประชาชนได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินเผด็จการจะได้พิราศและประชาราษฎร์ จะได้เจริญขอบพระคุณครับท่านประธานครับแล้วก็เตือนอีกนิดหนึ่ง